ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ดูด้านหน้าครับน็อตเดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะตัวเบาะแดงนะครับ ภายในแดงปรับไฟฟ้าครับ เบาะภายในสวยมากครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี ปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์แสนสามราคาวันนี้เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาชมกันครับ เดินทางเข้ามาอีกหนึ่งคัน เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ plug-in ครับ ตัวนี้มาดูด้านหน้าครับน็อตเดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซิลกาวเดิมสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานทุกจุดอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานครับ มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ ตัวนี้ แอล อี ดี สปอตไลท์ตัดหมอกมีให้ครบครับล้อแม็กอัลลอย อาร์ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกเต็มๆ ใหม่ๆ ใช้ได้อีกยาวๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับ เปิดไปดูด้านในครับ ตัวนี้เป็นตัวเบาะแดงนะครับ ภายในแดงปรับไฟฟ้าครับ สวยมากๆ พวงมาลัย multi เลขไมล์เพียงแสนสามวิทยุ front เดิม แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ปุ่ม push start กระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบไปดูที่เบาะด้านหลังครับ เบาะภายในสวยมากครับ ตัวนี้เป็นเบาะแดงนะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ มาต่อที่ด้านท้ายครับ เซ็นเซอร์มีให้ครบครับ เปิดท้ายขึ้นมา ดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ plug-in อยู่ครบทุกชิ้นครับ ราคาดีมากๆครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอ รถคันนี้รับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก สอง ปี เจ็ดหมื่น โล Panda Speed ศรีนครินทร์